สวัสดีครับพบกับเราฟันมิตรธีรพัฒน์เหมือนเดิมนะครับอ่ะวันนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเย็นผมก็เลยจะมาอัดคลิปและจะทำข้าวเย็นไปในเวลาเดียวกันโอเคงั้นมาเริ่มกันเลยวันนี้ผมจะทำมาม่านะครับก็จะต้องมีมาม่าไวๆห่อนี้แล้วผมก็ได้แกะใส่ชามไปแล้วและเขาจะมีเครื่องปรุงมาให้เราสองอย่างซึ่งอันนี้ผมก็ตัดไปแล้วนะผมจะใส่นี้ผมจะใส่พริกป่นโอเคมาดูกันเลยอันดับแรกต้องใส่พริกป่นเอ้ยไม่ใช่ใส่พริกไทยแล้วผมก็ขอให้คำแนะนำอะไรนิดนึงคือคือถ้าใครอยากใส่พริกป่นใส่ได้แล้วก็สำหรับคนที่จะใส่พริกไทยเนาะก็จะควรจะใส่แบบว่าค่อยๆใส่เนาะแล้วก็ค่อยๆเอาไปต้มเนาะเรื่องต้มเนี่ยผมจะขอใส่น้ำมันก่อนต้องใส่ก่อนปะโอเคผมต้องใส่น้ำมันก่อนนะบีบลงไปเยอะอือหือหน้าตาดูเหมือนเอาน้ำผึ้งมาราดเลยเนี่ยขั้นตอนต่อไปเป็นการเป็นการนะครับใส่น้ำร้อนโอเคกาต้มนั่นเองผมขอโอเคผมขออนุญาตให้ทีมงานเข้ามาช่วยนิดนึงโอเคขอเรียกก่อนโอเคแป๊บนึงป้ามาเร็วต้มให้หน่อยโอเคมาแล้วนะครับ
กดน้ำร้อนใช่ไหมครับ
กดน้ำร้อน
โอเคกดน้ำร้อนตอนแรกต้องกดปุ่ม unlock ก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็กดน้ำออกมาจากกา
อ่านล็อกเพื่อความ ครับผม ปั๊มเลยนะครับ
ในระหว่างที่กดน้ำออกจากกานะครับก็เอานิ้วลงไปจุ่มดูว่าน้ำร้อนดีไหมถ้าน้ำร้อนดีแล้วเราจะมีความรู้สึกร้อน
บา คนละอันแล้ว
ถ้าน้ำไม่ร้อนเราก็จะรู้สึกเย็น
แล้วน้ำต้มที่ไหนมันไม่ร้อนนะ
พอพอ
โอเคต่อไปเนาะ
โอเคแล้วครับไวไวแสนอร่อยเส้นหงิกหงิกงองอ
ยังไม่เสร็จต้องกดด้วย
แย่แล้ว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 พวกเราไวไวจมน้ำตามหน่วยกู้ภัยแล้วหน่วยกู้ภัย
เดี๋ยวฟังเสียงนะ
ทำไมล่ะอันนี้มันเสียงสองของป๊าป๊านะป๊าป๊าก็มีเสียงสองเหมือนกัน
อ๋อพ่อผมเอง โอเคงั้นก็ฟันมิตรคิรพัฒน์ขอลาไปก่อนแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ อย่าลืมกดด้วยกันเยอะๆนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอ๋อขอตัวไปลา ขอตัว ลาไปกินมาม่าด้วยโอ้ยหิว โอเคแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ